ความรักของคนที่เกิด วันอาทิตย์ กับวันพุธ คู่นี้นะวันอาทิตย์กับพุธเนี่ยนะ เป็นคู่ที่ อยู่ด้วยกันแล้วสนุก สนุก เพราะว่า อาทิตย์เนี่ย มุ่งมั่น ต้องการทำอะไรแบบ ชัดเจน ต้องการทำอะไรที่เป็นเลิศ นะ แล้วก็ จะต้อง ใช้กระบวนความคิดหรือการวางแผนเยอะ ค่อนข้างเครียดพอสมควรนะ บางทีเครียดจนพูดไม่ออกเลยนะวันอาทิตย์ ส่วน วันพุธ วันพุธนี่งานถนัดของเขาเลย งานคิดงานพูด งานเขียนงานวางแผน ธุรกิจการเงินเพราะวันพุธนี่ คิด เรื่องของธุรกิจเก่ง หาเงินหาทองเก่ง ดังนั้นคู่นี้นี่ อยู่ด้วยกันน่ะ มันดูเหมือนกับว่า มันจะผสมโรงกันดีไง เพราะอาทิตย์นี่ มีความมุ่งมั่น กล้าคิดกล้าตัดสินใจเป็นผู้นำว่างั้นเถอะ วันอาทิตย์นี้เขามีโปรเจกต์ของเขาเยอะมากเลยนะ จะทำอันโน้นอันนี้ส่วนมากมันก็เป็นไปเพื่อความสำเร็จความยิ่งใหญ่การเงินการทองความมั่นคงเขาเป็นแนวๆนั้นอยู่แล้วไงอาทิตย์ ส่วนวันพุธ วันพุธนี่มีพรสวรรค์อย่างหนึ่ง อ่านอกจากการรู้จักพูดหรืออธิบายเก่งนะวันพุธนะ วันพุธนี่พรสวรรค์อย่างหนึ่งก็คือ ไม่รู้ยังไง ไปเห็นอะไรนะไปหยิบไปจับอะไรนะกับวันพุธนะเอามาขายได้หมดเลย คือเป็นคนที่ หัวการค้าความคิดในเชิงพาณิชย์ดี หรือการพูดการเจรจามันก็สอดคล้องไปในทางนั้นไง สอดคล้องไปในทางนั้น ดังนั้นเนี่ย คนที่เกิดในวันอาทิตย์ พอมีความตั้งมั่นหรือมุ่งมั่น ที่จะ ทำอะไรแบบ ต้องการความสำเร็จอันยิ่งใหญ่แล้วก็ต้องมีแผนเป็นขั้นตอนเป็นละเอียดละออแล้วก็ ต้องมีการสื่อสาร โปรโมทสมมติจะทำธุรกิจเลยใช่ไหม อยากได้คนคิดแผนการตลาดให้คนโปรโมทให้คนพูดแทนให้คน เป็นพรีเซนเตอร์ให้คนทำ อะไรเพื่อให้ธุรกิจมันบูมมันสำเร็จเนี่ย อาทิตย์ต้องมองหาคนอย่างวันพุธนะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากคนเกิดวันอาทิตย์ ไปเป็นคนรักของคนเกิดวันพุธขึ้นมา มันก็สำเร็จก็ร่ำรวยสิ เพราะว่าคุณสมบัติ ของการที่จะทำให้ลักษณะของธุรกิจมัน สำเร็จสมบูรณ์เนี่ยมันมีพร้อม มันมีครบ มันไม่รู้ว่าจะ ขาดอะไรอีก ไอ้เรื่องของความมีพร้อมความมีครบเนี่ย ไม่กลัว แต่สิ่งที่เป็นห่วง มาดูกันนะ บังเอิญ จุดอ่อนของคนเกิดวันอาทิตย์ กับจุดอ่อนคนเกิดวันพุธเนี่ย มันมีบางจุดที่ มันเป็นจุดอ่อนร่วมกันคือเหมือนกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้จุดอ่อนที่มีร่วมกันอันนี้เนี่ย มันจะทำให้ประคับประคองกันไปได้ในระยะยาว หรือไม่ กล่าวคือ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ เป็นคนที่โทสะ ความโกรธ ความหงุดหงิด มากที่สุดในบรรดาเจ็ดวันอ้าวเพราะอะไรนะ ก็เพราะว่าโดยส่วนมากเลยเนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเกิดมาเพื่อวางแผนเพื่อเป็นผู้นำ คนเป็นผู้นำเนี่ยเรานึกภาพออกไหมว่า จะต้องวางกฎวางกรอบวางระเบียบใช่ไหม แล้วทันทีนะไม่รู้เป็นไงนะมนุษย์เรานะพอมีการวางกฎวางกรอบวางระเบียบเกิดขึ้นนะ จะต้องมีคนฝ่าฝืนทันที ดังนั้นเป็นไปได้สูง ที่คนเกิดวันอาทิตย์นั่นน่ะ จะมี ความรู้สึกของความหงุดหงิด จากการที่เสียพลังงานไปกับการควบคุมสิ่งที่ตัวเองอ่ะ จะต้องได้ จะต้องวางกรอบเอาไว้อ่ะ มันจึงเป็นที่มาว่าหลายต่อหลายครั้งอ่ะเราจะพบว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยถ้าพูดแบบบ้านๆนะเนาะเป็นคนมักโกรธเป็นคนโกรธง่ายขี้หงุดหงิด เพราะมีคนที่ตัวเองจะต้องดูแลตัวเองเป็นเสาหลักใช่ไหมคนเกิดวันอาทิตย์มักจะเป็นเสาหลักของครอบครัวนะ ทีนี้ด้วยความเป็นเสาหลักมันก็ต้อง รับแรงกดดัน มันก็ต้อง อ่าเขาเรียกไง รับทุกสิ่งทุกอย่างรับผิดชอบแบบพูดง่ายๆรับทั้งผิดทั้งชอบแต่ส่วนมากจะ รับผิดซะเยอะไอ้ความความชอบนี่คนมองไม่ค่อยเห็น ทีนี้พอวันอาทิตย์มักโกรธ พอมาดูฝั่งของวันพุธ วันพุธเนี่ยนะโดยปกติแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์ราบเรียบ ออกไปทางคิดวางแผนอะไรไปเรื่อยๆแต่พอมีเรื่องโกรธหรือโมโหขึ้นมาวันพุธนี่ มักจะคุมสติไม่ค่อยอยู่นะ อะไรที่ตัวเองวางแผนเอาไว้อย่างดีนะวันพุธนะ แล้ว มันเกิดแบบโหเขาเรียกอารมณ์ขึ้นนะ หัวร้อนนะหัวร้อนขึ้นมา มีโอกาสสูงนะที่จะ พังทลายทุกอย่างเลย รวมถึงความรักความสัมพันธ์ด้วย บางทีอ่ะคุยกันไว้ว่าจะไปทำการทำงานทำธุรกิจทำธุระปะปังที่มันสำคัญมากๆกันด้วยกันมันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กน้อยไปเที่ยวไปกินบางทีมันเป็นเรื่องของของการการจะแต่งงานกัน การจะสร้างธุรกิจร่วมกันจะจดทะเบียนจะสร้างครอบครัวจะซื้อสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงหลายๆล้านในพวกนี้ ถ้าเกิดคนเกิดวันพุธ เกิดที่จะมีอารมณ์โกรธโมโหขึ้นมา บางทีด้วยด้วยการที่พังพังปาก พูดไป บางที ด้วยความที่ ตัดสินใจอะไรเร็วด่วนเกินไป ก็อาจจะตัดสินใจพลาดได้ที่ถ้าไปโกรธพร้อมๆคนเกิดวันอาทิตย์ต่างคนก็ต่างโกรธกันไงคือไม่มีใครที่ ยอมที่จะเหมือนกับถอยให้กันก่อนเพราะว่าเหมือนกับความโกรธความโกรธมันมาปะทะกันนะ ดังนั้นอาจารย์ให้ทริคง่ายๆนะ นอกจากที่ฟังอาจารย์เสร็จแล้วเนี่ยเข้าใจธรรมชาติของกันและกันแล้วเนี่ยนะ เวลาที่โกรธเนี่ย เวลาที่โกรธเนี่ย ผลัดกันโกรธได้ไหม อย่าไปโกรธพร้อมกันได้ไหม ถ้าทำอย่างนี้ได้อะ มันไปต่อได้ พึงใช้คุณสมบัติในด้านบวกซี่พวกเรา เพราะอะไร อาทิตย์กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าลงทุนกล้าทำ พุธรู้จักคิดรู้จักพูดรู้จักวางแผนรู้จักโปรโมทรู้จักทำการค้าให้มัน ได้เงินได้ทองให้มันสำเร็จในแผนที่อาทิตย์เนี่ยเขามักจะริเริ่มคิดขึ้นมา แต่บางครั้งถ้าพุธริเริ่มคิดขึ้นมาอาทิตย์ก็เปิดใจ เปิดใจให้วันพุธอ่ะซึ่งเป็นคนรักของเราอ่ะให้เกียรติเขาให้เครดิตเขาเออนอกจากให้เกียรติก็ให้เครดิตนะนะ คนเราบางทีเป็นคนรักกันเนี่ยอาทิตย์กับพุธเนี่ยหลายต่อหลายครั้งขัดใจกันเพราะต่างคนต่างไม่ให้เครดิตกันแล้วก็ไปตีความว่าที่ไม่ให้เครดิตอ่ะมันคือไม่ให้เกียรติแล้วไม่ให้เกียรติก็คือไม่รักในทำนองนี้ ไม่ต้องเอามารวมเป็นเรื่องเดียวกัน แต่ให้เริ่มเริ่มจากเปิดใจยอมรับซึ่งกันและกันไง เปิดใจยอมรับซึ่งกันและกัน ดีไหม เออแบบนี้มันก็จะง่ายขึ้น กับการที่จะคุยกันไปต่อเพราะว่าทั้งอาทิตย์แล้วก็พุธเนี่ยต่างคนก็ต่างถือเกียรติยศศักดิ์ศรีของตัวเองฆ่าได้หยามไม่ได้ทั้งคู่นี่อย่าไปฆ่ากันเลย <laughs> อย่าไปหยามกันเลยยอมรับกันแล้วก็ ค่อยๆที่จะลงรายละเอียดไปว่า ไอ้สิ่งที่เป็นไอเดียความคิดของแต่ละคนเป็นยังไงแล้วมีจุดไหนที่มันดีก็ดึงขึ้นมาค่อยๆดึงขึ้นมา มาคุยกันแล้วก็ต่อยอดขึ้นไปฉลาดทั้งคู่เก่งทั้งคู่ วิธีการที่จะเสริมดวง ที่จะดีมากๆทั้งเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็การเงินทำอย่างนี้ ส่งชื่อสกุลให้อาจารย์นะทำสิ่งที่เรียกว่ายันคู่รักมหาเศรษฐีแบบนี้ยันคู่รักมหาเศรษฐีเนี่ยจะมีสองแผ่นนะ แผ่นแรกอาจารย์จะเขียนชื่ออาทิตย์คนหนึ่ง อีกแผ่นหนึ่งจะเขียนชื่อพุธอีกคนหนึ่ง นะเขียนอักขระเรียกทรัพย์รับโชคเนี่ยล้อมกรอบด้วยกรอบทองคำสวยงามแบบนี้แล้วก็ส่งไปให้เราใครที่ได้ไปแล้วนะเอาไปตั้งวางบูชา ทำให้ความรักความสัมพันธ์ดีไม่มีมือที่สามเข้ามาแล้วก็การเงินการทองเข้ามาทั้งคู่คนเราพอการเงินการทองดีเสร็จแล้วเนี่ยไอ้เรื่องอื่นมันคุยกันได้ไม่ยากก็ขอให้ความรักของอาทิตย์และก็พุธเนี่ยยั่งยืนนะ ได้ทำยันคู่รักมหาเศรษฐีเพื่อความรักอันสมบูรณ์แบบอาจารย์ทำให้ทุกคู่เลย ก็ส่งชื่อสกุลมานะสอบถามรายละเอียด อัตราค่าบูชาครูที่กดที่โปรไฟล์ add ไลน์ไปได้เลย ขอให้เป็นคู่ที่ร่ำรวยนะตามที่คุณสมบัติที่เราพึงมีอยู่แล้วสิ่งที่อาจารย์พูดนี่